ผักเฮามีหลายอย่างนะจ๊ะผักเราใส่เกลือจักน้อยจ้ะใส่เกลือเล็กน้อย พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ผักชีลาวจ้ะ แล้วก็ มียอดมะรุมนะจ๊ะดอกมะรุมจ้ะดอกผักอีหุ่มภาษาอีสานทำ แกงอ่อมนะจ๊ะแกงอ่อม แกงอ่อมกบใส่ผักนะจ๊ะใส่ผักหลายอย่าง อันเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารอีสาน เพราะว่ากลางคืนเพิ่นฝนตกมาจากเข้าบ้านก็ไปจับกบนะจ๊ะ มึงแน่จ้ะหน้าตา เป็นแต่แซ่บจ้ะพี่น้อง ผักชีลาวจ้ะ แล้วก็ มียอดมะรุมนะจ๊ะดอกมะรุมจ้ะดอกผักอีหุ่มภาษาอีสานคุมนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปหน้าพ้อผัก ยังบ่ทันได้ยุบจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเอากับปรุงกันเลยจ้ะพี่น้อง แกงอ่อมนะจ๊ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้องใส่น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า จ้ะเอากับคั่วไปจักหน่อยเนาะจ้ะ ก็น่าจะได้ที่แล้วเนาะจ้ะคั่วกับ หอมแดงกระเทียมเนาะจ้ะหอม ยอดมะรุมจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้า จ้ะเอากับคั่วไปจักหน่อยเนาะจ้ะ ก็น่าจะได้ที่แล้วเนาะจ้ะคั่วกับ หอมแดงกระเทียมเนาะจ้ะหอม เอากับใส่ใบมะกรูดเฮาคั่วให้เพิ่นอันหอมๆเนาะจ้ะ เอามากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะพี่น้องแซ่บๆนี่นะจ้ะพี่น้อง โฉมหน้า ผัก ยังบ่ทันได้ยุบจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม คั่วให้เพิ่นอัน เปื่อยจักหน่อยเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็คั่วไปจักหน่อยเนาะจ้ะ ก็น่าจะได้ที่แล้วเนาะจ้ะคั่วกับ หอมแดงกระเทียมเนาะจ้ะหอม เพราะว่ากลางคืนเพิ่นฝนตกมาจากเข้าบ้านก็ไปจับกบเนาะจ้ะ มึงแน่จ้ะหน้าตา เป็นแต่แซ่บจ้ะพี่น้อง อ่ะ น้ำเพิ่นหน่อยจ้ะ แกงอ่อมเฮาต้องมีน้ำอ้อเจาะจ้ะแกงอ่อมน้ำอ้อเจาะจ้ะพี่น้องขอบคุณนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปหน้าพ้อตามด้วยผงนัวเนาะจ้ะ ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง สาร กบเฮากะ เฮา หั่นเป็นชิ้นแล้วจ้ะเฮ็ดเป็นให้ละเอียดละเอียดเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะ <coughs> มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ทำกับข้าวจ้ามื้อนี้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะ <coughs> มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ทำกับข้าวจ้ามื้อนี้หาอย่างเดียว กะแซ่บจ้าพี่น้องใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง แกงอ่อมจ้าแกงอ่อม นะพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจ้าพี่น้องเอากับปรุงกันเลยจ้าพี่น้อง แกงอ่อมแล้วจ้ะ แซ่บจ้าพี่น้องใส่น้ำปลาร้าจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปหน้าพ้อเอากับปรุงกันเลยจ้าพี่น้อง แกงอ่อมแล้วจ้ะ แซ่บจ้าพี่น้องใส่น้ำปลาร้าจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าใส่ไปเลยจ้ะ ก็ตามด้วยผักเนาะจ้ะมีผักหลายอย่างจ้ะพี่น้อง ผักของเฮากับนี่ละจ้ะมีดอกแคนะจ้ะ เฮาก็ใส่ใบมะกรูดเฮาคั่วให้เพิ่นอันหอมๆเนาะจ้ะ เฮาก็กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะพี่น้องแซ่บๆผัก ยังบ่ทันได้ยุบจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปหน้าพ้ออย่างเดียว กะแซ่บจ้ะพี่น้องใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง หาอย่างเดียว กะแซ่บจ้าพี่น้องใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง เฮาก็ใส่ใบมะกรูดเฮาคั่วให้เพิ่นอันหอมๆเนาะจ้ะ เฮาก็กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าพี่น้องแซ่บๆกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ แกงอ่อมจ้ะแกงอ่อม นะพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ คุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ จ้ะ คั่วให้เพิ่นอัน เปื่อยจักหน่อยเนาะจ้ะขอบคุณนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปหน้าพ้อ ผักเฮามีหลายอย่างนะจ้ะผักเราใส่เกลือจักน้อยจ้ะใส่เกลือเล็กน้อย ผักสาร กบเฮากะ เฮา หั่นเป็นชิ้นแล้วจ้ะเฮ็ดเป็นให้ละเอียดละเอียดเนาะจ้ะ แกงอ่อมจ้ะแกงอ่อม นะพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ ต้นหอมจ้ะ ใบแมงลัก ผาอย่างเดียว กะแซ่บจ้ะพี่น้องใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง แกงอ่อมจ้ะแกงอ่อม นะพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง เราเติมน้ำจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เติมน้ำเพิ่นจักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่า เราเติมน้ำจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เติมน้ำเพิ่นจักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าผัก ยังบ่ทันได้ยุบจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม คั่วให้เพิ่นอัน เปื่อยจักหน่อยเนาะจ้ะหาอย่างเดียว กะแซ่บจ้ะพี่น้องใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ผัก ยังบ่ทันได้ยุบจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะ <coughs> มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ทำกับข้าวจ้ามื้อนี้ เพราะว่ากลางคืนเพิ่นฝนตกมาจ้ะพ่อบ้านก็ไปจับกบมาจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะหน้าตา เป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง อ่ะ น้ำเพิ่นหน่อยจ้ะ แกงอ่อมเราต้องมีน้ำอ้อเจาะจ้ะแกงอ่อมน้ำอ้อเจาะจ้ะพี่น้อง สาร กบเฮากะ เฮา หั่นเป็นชิ้นแล้วจ้ะเฮ็ดเป็นให้ละเอียดละเอียดเนาะจ้ะสาร กบเฮากะ เฮา หั่นเป็นชิ้นแล้วจ้ะเฮ็ดเป็นให้ละเอียดละเอียดเนาะจ้ะ เฮากะ ปรุงกันเลยจ้ะพี่น้อง แกงอ่อมแล้วจ้ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้องใส่น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าคั่วให้เพิ่นอัน เปื่อยจักหน่อยเนาะจ้ะ แกงอ่อมจ้ะแกงอ่อม นะพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้องขอบคุณนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปหน้าพ้อกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ คุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ นะจ้ะพี่น้อง โฉมหน้าจ้ะ จ้ะ ต้นหอมจ้ะ ใบแมงลัก ผัก เพราะว่ากลางคืนเพิ่นฝนตกมาจ้ะพ่อบ้านก็ไปจับกบเนาะจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะหน้าตา เป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง ทำ แกงอ่อมเนาะจ้ะแกงอ่อม แกงอ่อมกบใส่ผักเนาะจ้ะใส่ผักหลายอย่าง อันเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารอีสานกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ